บักบกนั่นเจ้าต้นใหญ่ๆมัน มันหมากน้อยนี่มันหมากน้อย
นี่ไงเนี่ย เก็บมาให้ตีเนาะ
เอาไปเฮ็ดหยังก่อนได้
เอาไปเฮ็ดแนวนะ ไปล่างออกไป
โลกนี้มันสับสน ผู้คนผู้สร้าง
นี่หลายก็เลยว่า
เยื้อแย่งปิดเส้นทาง เส้นทางที่เดิน
เตี้ยนี่
ย้อนมองกันบ้างไหม เหนื่อยล้ากันเท่าใด
ผลเตี้ย
กี่ครั้งที่คุณ
เอานั่งแง
น้ำตาไหลออกมา
เป็นแว่นเป็นแป๊กเพื่อนเตือนนะ มันซอยอยู่
บางครั้งหัวใจสะอื้น
ส่วนมากบ้านนอนพ่อสมัยนี้คือปลาลูกปักหลายเฮ็ดหยังมันบ่ได้
เหนื่อยสุดฝืนฝืนคนเดีย
แต่มันบ่หรือต้องมี
เดียวเลยตัวเดียวเลย
ว
น้ำบักน้ำมาบีใส่อิหยังประมาณนี้
บ่ อย่างเดียว
ขอเพียงหนึ่งเดีย
เห็นบ่คือหมู่นะเห็นคือหมู่เห็นเอง
ว
ไอ้แนวไหนบ่คือนี่คือเก็บเลย
แม่นเลยนะแม่น
คือใจของเธอ
ส่วนที่ว่าการอำเภอ เมือง
เพียงเพื่อปลอบโยนคนที่เดียวดาย
อันนึงมันยอมมันกินได้สองมันยอมหามีเขียวนี่ คนหัวกวางนี่
เอาไปยังมาเก็บหลอด
ผลเป็นห้าหัวปีละ
เป็นยาเด้บ่เก็บหลอด เออเป็นยาอยู่
จบแล้วเขาบอกว่า
สำโรง
จบแล้วนะ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับหัวใจและเหียแล้วก็ ทุกกำลังใจที่มาที่สวนป่าสุจโรวันนี้ด้วยครับ ทั้งหัวหน้าทุกท่านแล้วก็ คุณแม่ทั้งเจ็ดด้วยครับ
โอ้โอ้
แม่
สนใจจะพอกหน้าวะ
คุณแม่ทั้งเกียรติเลยเนาะ
เป็นคุณพี่ได้ไหมคุณพี่ <laughs> ใครนะเอ่ยนะ
ปกติมันจะมีคนแค่ทั้งเกียรตินะ
แต่คนแคะไม่ไหวนะอาจจะเป็น
อันนี้คุณแม่ทั้งเกียรติ
ถ้าจะเป็น คุณพี่ทั้งเจ็ดคน นะครับที่ร่วมสนุกกับพวกเราวันนี้แล้วก็มา สร้างสีสันแล้วก็มาเที่ยวชมสวนป่าสุจโรที่บ้านทลาดครับวันนี้ครับหมอเกียงศักดิ์นะครับเวรุมนารักษ์ครับ ซึ่งเพลงชยาชยาร้องเพลงมาชยามาน้องชายคนหนึ่งมาร้องเพลงเอาอย่างนะ <laughs> ทำงานรุ่นก่อน เจ็บข้อ มีเพลงของ ศิลปินนะครับอีกไม่ถึงท่านนะครับ พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง สงรักพี่หน่อยน้องคิดเสียว่า เอาบนน้ำกันครับ ไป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 
ไปจังไดยังจะนั่งฟัง
จะพาไปทางเรื่องกัน สวยขยี้ใจสาวไม่ห่างหน้าไอ ลูกติด สูงและก็ใส่เกินเขินบ้าสวยเหลือเกินอยากให้ชิด เป็นเจ้าสิมีลูกติด ก็บ่ได้ผิดบุญใดใดเด้อส่วนทรงองค์เอวบางสางคักอีหลี สนองวาสนา ไหนนะเด้อไม่คนดี สิไม่บ่นแล้วนอชาตินี้ ที่ได้ไป เอาช่วยกันครับ พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีเมืองสอง สงรักพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญนะแม่ได้ใหญ่เลย อยากดวงใจตายโปรดรับรักพี่ได้ไหมจ๊ะ พี่จะก็สัญญาจะรักแก้วตาจนชีมาลาย ให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หลอกหน้าคนดีอาสาล เธอเธอ